ธรรมะสวัสดีครับ พบกับผมผอ.ปานกับคลิปวิชาการเพื่อสรรสร้างสถาบันครอบครัว วันนี้ว่าด้วยเรื่องของบาป สิบสี่ ประการ พ่อแม่ทุกคนรักลูกของตัวเองทั้งนั้น และมีวิธีการเลี้ยงดูที่แตกต่างกันออกไป แต่เชื่อว่าสิ่งที่พ่อแม่ทำนั้นหวังให้ลูกเป็นคนดี และได้ดีเพื่ออนาคตในวันข้างหน้าของลูกเอง แต่บางคนอาจจะรักลูกไม่ถูกทาง กลายเป็นพ่อแม่รังแกฉัน วันนี้จึงมีคำสอนของท่านววชิระเมธี มาฝากคุณพ่อคุณแม่ ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำนั้นเป็นบาป สิบสี่ ประการที่คุณกำลังทำโดยไม่รู้ตัว ถ้าเป็นแบบนี้ให้รีบเลิกโดยด่วน หนึ่ง ทำร้ายลูกด้วยการรักเขามากเกินไป ผลก็คือเกิดภาวะรักจนหลง ลูกของตนถูกทุกอย่าง ลูกของตนดีกว่าคนอื่นเสมอ อันส่งผลให้ลูกกลายเป็นคนเชื่อมั่นตนเองในทางที่ผิด ชอบดูถูกคนเป็นตัวปัญหา แต่ไม่ยอมรับว่าตนเป็นคนสร้างปัญหา สอง ทำร้ายลูกด้วยการตามใจเขามากเกินไป ผลก็คือพ่อแม่กลายเป็นข้าช่วงใช้ของลูก ส่วนลูกกลายเป็นลูกบังเกิดเกล้า ที่พ่อแม่ต้องยอมให้เขาทุกอย่าง ที่หนักกว่านั้นก็คือถ้าพ่อแม่ไม่ยอมทำตามที่ลูกต้องการ ลูกบางคนก็ถึงขั้นทุบตีทำร้ายพ่อแม่ สาม ทำร้ายลูกด้วยการไม่กล้าห้ามปรามสั่งสอนเมื่อลูกทำผิด ทำเลว ทำบาป ผลก็คือลูกสูญเสียสามัญสำนึกแยกแยะถูกผิดดีชั่วไม่เป็น มองไม่เห็นเส้นแบ่งทางจริยธรรม สี่ ทำร้ายลูกด้วยการที่ให้เงินลูกเพียงอย่างเดียว ผลก็คือลูกไม่รู้จักคุณค่าของเงิน ไม่เห็นคุณค่าของผู้ที่หาและให้เงิน ยิ่งได้เงินมาก ยิ่งผลาญเงินเก่ง ห้า ทำร้ายลูกด้วยการไม่ยอมให้ลูกเรียนรู้ที่จะพึ่งตนเอง เกรงว่าหากทำให้ลูกทำอะไรด้วยตัวเองแล้วเขาจะลำบาก ผลก็คือเมื่อโตขึ้นลูกกลายเป็นลูกแง่ที่พึ่งตนเองไม่ได้ หก ทำร้ายลูกด้วยการมัวแต่สนใจลงทุน ผลก็คือลูกเติบโตแต่ตัว แต่ทว่ามีสติปัญญาที่ต่ำต้อย ขาดทักษะการคิด การใช้เหตุผล การทำงาน การเข้าสังคม เจ็ด ทำร้ายลูกด้วยการทำแต่งานสังคมสงเคราะห์นอกบ้าน ผลก็คือแม้จะกลายเป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่ประสบความสำเร็จนอกบ้าน สังคมสรรเสริญ แต่กลับเป็นพ่อแม่ที่ล้มเหลวในบ้าน และลูกกลายเป็นเด็กที่ขาดความรัก ความอบอุ่น แปด ทำร้ายลูกด้วยการไม่รู้จักยกย่องชมเชยลูกเมื่อเขาประสบความสำเร็จ ผลก็คือลูกกลายเป็นคนใจคอคับแคบ ยกย่องชมเชยใครไม่เป็น เมื่อเห็นคนอื่นได้ดีมีความสำเร็จเขาจึงเป็นนักอิจฉาริษยาตัวฉกาจ เก้า ทำลายลูกด้วยการไม่รู้จักสอนเขาให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ผลก็คือเมื่อโตขึ้น เขาจึงพร้อมผละหนีพ่อแม่ไปอย่างไม่รู้สึกผิด ไม่เห็นความจำเป็นว่าการเป็นลูกที่ดีนั้นจะต้องกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ของตนอย่างไร สิบ ทำลายลูกด้วยการไม่สอนให้ลูกรู้จักการบำเพ็ญตนเป็นผู้ให้ ผลก็คือเมื่อโตขึ้นเขาจะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจ คิดแต่จะกอบโกย คิดแต่ประโยชน์ส่วนตัว สิบเอ็ด ทำลายลูกด้วยการไม่ยอมให้ลูกรู้จักตัดสินใจด้วยตนเอง ผลก็คือลูกกลายเป็นคนขาดความเชื่อมั่นในตนเอง ไม่กล้าคิด ไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำอะไร ส่งผลให้ไร้ภาวะผู้นำ สิบสอง ทำลายลูกด้วยการไม่สอนให้ลูกรู้จักสมบัติของผู้ดี ผลก็คือเขากลายเป็นคนหยาบกระด้าง ทั้งกายทางใจ ใจคอโหดหินทมิฬชาติ ขาดความสุภาพอ่อนน้อม ขาดสัมมาคารวะ ไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่รู้จักการประมาณตนเอง สิบสาม ทำร้ายลูกด้วยการไม่แนะนำให้ลูกรู้จักคบเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตร ผลก็คือรอบกายของเขาจึงมีแต่บาปมิตร เพื่อนเทียม คอยประจบสอพลอ คอยหลอกล่อให้ทำความเลวทรามต่ำช้า ติดสุรายาเสพติด นำพาชีวิตไปในทางเสียหาย และข้อ สิบสี่ ทำร้ายลูกด้วยการไม่ปล่อยให้เขาเรียนรู้ด้วยตนเอง ผลก็คือเขากลายเป็นคนหูตาคับแคบ ขาดความรู้พื้นฐาน ขาดความรู้รอบตัว ขาดความกระตือรือร้น ไม่มีแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ ท่านใดที่เผลอทำ สิบสี่ ข้อที่กล่าวมานั้นควรจะเลิกทำ เชื่อว่าหลายคนรักลูกอยากให้ลูกพบเจออะไรดีๆ เป็นคนดี แต่ สิบสี่ ข้อที่กล่าวมานั้นอาจจะเป็นการรักลูกแบบผิดๆ ธรรมะขอบคุณครับ